ง่ายที่จะคิดนะครับ แต่ยากในการลงมือทำครับ เป็นเวลาถึงสองปีแล้วที่ผมได้พยายามหาสะสมต้นไม้มาปลูกที่ไร่ห้าดาว เน้นของที่ปลูกง่ายนะครับ
นี่นี่เห็นอยู่เห็นอยู่หัวมันนี่
ไหนตา เนาะหัวหรือดิน
เอา เอาทำไมหัวกลมๆอย่างนี้
นี่เด้นี่เด้ยังไงต้นเอาหลุดแล้วนี่
เออ
ใช่ใช่หัวมันกลมกระตา
เออนี่นี่เห็นแล้วนี่
นี่มันขึ้นอย่างนี้เนาะ ขึ้นอย่างนี้เนาะ
เออ
โอ้โอ้นี่มันหลุดแล้วนี่ต้นนี้เสียดาย เอาเอาลงพอแล้ว
เออนี่มันมันแซงก็อย่างนี้แหละหัวมัน
ที่เห็นก็คือมันที่ปลูกง่ายแล้วก็แปรรูปเป็นอาหารได้ทั้งอาหารหวานนะครับ แล้วก็นี่เลยครับ อาหารคาว มันที่เห็นในอาหารคาวชนิดนี้นะครับ แกงก็คือมันแซงครับ แล้วก็ยังแปรรูปเป็นอาหารที่ ทันสมัยร่วมสมัยได้อย่างคุกกี้ขนมอบได้ด้วยนะครับ ผมก็ทดลองแปรรูปมันหอมเป็นขนมอบ ขนมคุกกี้อร่อยมากครับ แล้วก็ของโปรดครับ มันแซงใส่น้ำเชื่อมนี้อร่อยมากๆครับ นี่คือพืชที่ผมสะสมนะครับเป็น อี พี สอง ครับ ในแปลงนี้คือแปลงที่ปลูกมาปีกว่าๆแล้วครับ ดูครับ เจริญงอกงามแล้วก็ปลายปีนี้เนี่ยจะทดลองดูว่าถ้าผมจะขุดดูปริมาณของหัวนะครับว่ามันหอมหรือมันม่วงนะครับจะได้มากน้อยแค่ไหนนี่คือแปลงที่สมบูรณ์ที่สุดครับ ต้องบอกนะครับว่าเป็นการปลูกปล่อยทิ้งเลยครับ แล้วก็มีทดลองนำบางส่วนไป ปลูกเพาะกับต้นไม้ที่มีอยู่ท้ายไร่ห้าดาวนะครับ นี่เป็นไม้ยืนต้นที่มีไม่กี่ต้นครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เป็นดินใหม่ที่ผมถมเองนะครับ ก็ปรากฏว่าเขาเติบโตได้งดงามแล้วก็ดูแล้วน่าชื่นใจมากเลยครับ นี่คือ การปลูกปล่อยทิ้งเป็นไม้สะสมที่ดูแลง่ายที่ไร่ห้าดาวครับ เพิ่มเติมได้ที่วิดีโอมันคืออนาคต อี พี หนึ่ง นะครับ
นี่ครับ วันนี้จะพามาดูไม้สะสมพิเศษนะครับ รอบนี้สามชนิดเลยนะครับ นี่คือชนิดแรกครับ นี่คือมันหอมนะครับ ถ้าภาคกลางจะเรียกมันหอมกำลังล้อมขึ้นมากับต้นประดู่ครับ เขาไม่ตายนะครับ เพราะว่า ประดู่นี้เก่าแก่มากครับ สวยมากเลยนะครับ มันชนิดนี้คือมันหอม มันเลือดนก มันเท้าช้าง มันตีนช้างเรียกกันหลายหลายชื่อ มันมือเสือจะมีคนเรียกนะครับ แต่จริงผมเรียกมันหอมนะครับเพราะว่าปล่อยทิ้งได้ไม่ตาย เคยมี อี พี ที่เกี่ยวกับเรื่องมันนะครับ ไปค้นคว้าได้ครับผม แต่นี่คือของสะสมที่เริ่มเป็นจริงครับ ในวันหน้าเนี่ย ในรอบต้นไม้ต่างๆนะครับ ลองดูครับด้านซ้ายมือเนี่ย มีไม้ป่าเยอะแยะเลย ก็จะปลูกพวกมันพวกนี้ได้นะครับ โอเค มาดูกันต่อเลยครับ ชนิดที่สองครับ ตามมาเลยครับ ตามมาเลย ด้านท้ายคือเป็นมุมป่านะครับ มีมะฮอกกานี มีมะค่าโมงหลากหลายที่ปลูกเป็นป่านะครับ
แล้วก็ที่ส่วนของท้ายไร่ห้าดาวนะครับ ท้ายไร่ท้ายสวนเนี่ย ก็เริ่มเห็นผลแล้วครับ มันชนิดนี้คือมันแซงนะครับ มีทั้งพันธุ์ใบเล็กและก็พันธุ์ใบใหญ่ แต่ที่ของไร่ห้าดาวเป็นพันธุ์ใบใหญ่นะครับ ได้ทดสอบแล้วก็เช็คสายพันธุ์ตรวจสอบสายพันธุ์ มีทำเรื่องราวชื่อวิทยาศาสตร์ต่างๆของมันแซงอยู่ในวิดีโอมันคืออนาคต อี พี สอง นะครับ ยังไงตามไปดูรายละเอียดได้ครับ นี่ก็เป็นอีกชนิดหนึ่งครับที่หามาเก็บสะสมได้ที่ไร่ห้าดาว แล้วก็ล่าสุดเลยครับ ผมเพิ่งได้มาประจำการที่ไร่ห้าดาวครับ เคยมีทำเป็นวิดีโอไว้แล้วนะครับ นี่คือมันเทียนหรือมันเสานะครับ เป็นมันชนิดหนึ่งที่สมบัติที่อยู่ในป่าแล้วก็หายากขึ้นเรื่อยๆครับ ชาวบ้านนำมาขายก็ต้องรีบหาสะสม แต่ส่วนนี้นะครับได้มาจากครูหน่อยที่น้ำยืนนะครับ ต้องขอบพระคุณมากๆครับ มีรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ในมันอนาคต อี พี สาม ข้อดีก็คือว่าการมีมันเต็มผืนดินนะครับ เมื่อไหร่ที่เราขาดแคลนอาหารหรืออยากกินอาหารนะครับ นี่ครับก็ไปขุดได้เลยอ่านี่คุณตาแย้ขุดพลาดครับ ไปสับเอามันม่วงนะฮะมันหอมในขาดครึ่งเลยครับ ก็สามารถที่จะขุดอาหารหาอยู่หากินได้เลย แล้วก็มีเมล็ดนะครับ มีหัวที่นำไปเพาะขยายได้อย่างง่ายได้ครับ ปลูกง่ายๆ แล้วก็แปรรูปอาหารได้ทั้งอาหารคาวอาหารหวาน ต้องบอกเลยครับว่า มันคืออนาคตนี่ก็คือ สาม อี พี แล้วนะครับ แล้วก็เป็นไม้สะสมที่ผมเก็บสะสมค้นคว้าทดลองหาแล้วก็พิสูจน์นะครับ ลองชิมลองแปรรูปทำทั้งหมดนะครับ เพื่อให้รู้ว่ามันชนิดไหนที่อร่อย ปลูกง่าย น่าสะสม ก็ได้เก็บรวบรวมบางอย่างนะครับ ยังไม่ชัดเจนอย่างกรณีนี้ครับ ทางป้าแมวก็เรียกว่ามันพร้าว หรือถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมก็แจ้งได้นะครับ มีมันอะไรดีๆก็บอกเล่ากันได้ครับว่าอร่อย ที่สำคัญก็คือว่ามันพร้าวเนี่ยป้าแมวหรือยายแมวนะครับ บอกว่าอร่อยมากก็พยายามมาปลูกครับ แต่ยังไม่เป็นที่ ถูกใจนะครับ หมายความว่ายังปลูกได้ไม่ดีเพียงพอครับ ต้องไปหาอีกครั้งหนึ่งในการเก็บสะสม ก็จะเป็นใน อนาคตในโอกาสต่อไปจะมีมันชนิดที่สี่ชนิดที่ห้ามาเก็บไว้ในดินนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับโครงการเล็กๆน้อยๆที่ผมคิดขึ้นมาใช้เวลาสองปีนะครับ กว่าจะหารวบรวมมันต่างๆ เหมือนจะง่ายครับ แค่หามันมาปลูกไว้ในดิน แต่พอเริ่มต้นจริงๆนะครับ ทั้งสรรหาก็ยากเพราะว่าฤดูกาลมีจำกัด อีกทั้งนะครับ การจะปลูกวิธีการเพาะขยายนะครับ บางคนบอกว่าแค่โยนมันทิ้งๆไว้เขาก็เกิด มันหอมครับปลูกง่ายแต่มันชนิดอื่นเนี่ยจะมีความยากแตกต่างกันไปนะครับ แต่ก็ตอนนี้สามสายพันธุ์ประจำการที่เห็นอยู่นี่คือมันพร้าวนี่คืออนาคตนะครับ เป็นสายพันธุ์ที่สี่ที่จะมาปลูก แล้วก็ในแปลงนี้ครับคือเครื่องประจักษ์พยานว่าอาหารที่อยู่ที่ไร่ห้าดาวนะครับ ก็คือมันเนี่ยของสะสมจะมีกินมีใช้ได้ยาวนานครับ ไม่ต้องกลัวว่าขาดแคลนอาหาร เป็นยังไงบ้างครับกับ อี พี พิเศษต้นไม้สะสมของไร่ห้าดาว อี พี หนึ่ง แล้วก็นี่คือ อี พี สอง นะครับ ต้องขอขอบพระคุณทุกวิว ทุกไลค์ทุก subscribe ไปอย่างมากครับผมขอบคุณมากครับ Rai5Dao ต้องขอขอบพระคุณทุกวิว ไลค์ Subscribe ทุกคอมเมนต์ ทั้งทางโซเชียลในทุกช่องทางนะครับ ติดต่อเราได้ผ่านโซเชียล แอทไร่ห้าดาว อย่าลืม เอ วงกลมนะครับคำว่า แอทสำคัญมากๆครับ โดยเฉพาะทาง ไลน์ แล้วก็ลูกค้าที่ซื้อสินค้าทุกชนิดนะครับ จะได้รับเข้ากลุ่มคลังความรู้ ส่วนการรับชมวิดีโอสามารถดูที่รูปดาว สีต่างๆได้ครับ จะมีแบ่งหมวดหมู่ไว้อย่างชัดเจน ท่านที่ต้องการความรู้ที่เข้มข้นขึ้นกว่านั้นนะครับ สามารถมาอบรมได้ที่ไร่ห้าดาว กรณีนี้ติดต่อได้โดยตรงที่ผมนะครับ ทางโซเชียลต่างๆได้เลย ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ ขอบคุณมากครับ จากไร่ห้าดาว